ผมนายฐปนัท พันศรีวันนี้จะมาพูดเรื่องคาปาซิเตอร์มอเตอร์ เนื่องจาก สปิริตเฟสมอเตอร์มีแรงบิดเริ่มต้น เอ๊ะ เริ่มเดินต่อข้างต่ำเพราะว่ากระแสไฟฟ้าในขดลวดชุดสตาร์ทกับขดลวดชุดรันต่างเฟสกันเป็นมุมโดยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ องศาไฟฟ้า ดังนั้นเมื่อต้องการให้มอเตอร์มีแรงบิดเริ่มเดินสูงจะต้องใช้คาปาซิเตอร์ต่อเข้ากับวงจรขดลวดชุดสตาร์ทเพื่อให้กระแสไฟฟ้าในขดลวดทั้งสองชุดมีมุมต่างเฟสกันมากยิ่งขึ้น ประมาณเกือบ เก้าสิบ องศาไฟฟ้า คาปาซิเตอร์มอเตอร์แบ่งออกได้สามชนิด แต่ละชนิดมีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีขดลวดสเตเตอร์จำนวนสองชุด ซึ่งขดลวดชุดรันกับขดลวดชุดสตาร์ทวางมุมห่างกัน เก้าสิบ องศาไฟฟ้า และขดลวดชุดสตาร์ทจะมีคาปาซิเตอร์ต่ออยู่เสมอ ขอบคุณครับ